ได้อยู่ เมื่อไหร่อย่ายัดแมม
ไอ้เหี้ยเอ้ยปืนกระโปงไอ้เจมส์ขออีกแม็กนึงไอ้เจมส์
เริ่มพ่อมึง
ดูพี่มึงไว้นะ
เฮ้ยมีคนลงข้างไอ้เจมมีคนลงบ้านมึงไอ้เจม
รู้แล้วผมรู้แล้วผมได้ปืน
เจกัน
บังเค มีคนลงเยอะปะวะ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ดูเลย
เออกูก็ไม่ดู เปรตได้
ไอ้กอนแค่นี้มึง test ADM
ADM
โอ้ยยังไงคมไหวอะช็อตนี้
เหมือนบ้านแถวเรามีนะเว้ยโบ
เออเหมือนกูได้ยินเสียงเมื่อกี้เลยหลุดมาทีนึงใช่มี น่าจะบ้านหลังนี้นะ ว่า
โอเคมาตัวหนึ่งไม่น็อกวะ
กูตายที่ยังเหมือนคนเลยสัตว์นี่ น่าจะหลังซ้ายมั้งถ้ากูไดีไม่ผิดอะไม่รู้เหมือนกัน ป้าเคมาเหรอ
ใช่
ที่มันนิ่งอย่างไว้ผมบ้านแถวอะ
ไม่รู้มีเปล่าก็อาจจะยินเสียงเป็นเสียงมึง
น่ามีตอนแรกกูได้ยินเสียงคนโดด
ไอ้บ้านนี้มีคนนะ เจบ้านนี้มีคน
โอเคพี่ ผมเล็งหามันอยู่เนี่ย เฮ้ยมีเจอละ
ป้าเคมามันอยู่หลังนี้ละ ไม่รู้หลังแรกมันใช่หลังตัวเดียวกับหลังแรกเปล่า
ไอ้วิ่งไปบ้านโง่แล้วไอ้เจมไอ้เจ
ผมเห็นแล้วผมดักมันอยู่
ไอ้เดี๋ยวมึงลองมาขึ้นดาดฟ้ายิงพร้อมกันปะ
ผมมองไม่เห็นนะพี่ดาดฟ้า
เอามองไม่เห็นอ่ะ
กรอบแบบ
ต้นไม้บังแต่ถ้ามันจะวิ่งมาฟาร์มบ้านหน้าผมมันตาย แต่พี่ยิงได้พี่ยิงเลยเดี๋ยวผมช่วยเติม damage ให้นิดนึง
กำแพงเจ
คนละตัวละ
น่ายิงตั้งแต่แรกว่ะเฮียต้องกำแพงเจ
ใช่
น่ายิงตั้งแต่แรกว่ะสุดเอ้ย
ไปหลังบ้านเล็กแล้วพี่ไกด์
ตัว
เอาแม่งไงไอ้เจ
เฮ้ยมันโดดลงจากระเบียง
เพื่อนมันดาวพี่เพื่อนมันดาว
เออแล้วบ้านเคมายอ่ะ
พี่ออกสายแล้วบ้านแหลมมีคนปะ
หน้ากูเจอละ
เฮ้ยบ้านหน้าผมมาละ
สวย
โอ้ยเคหลายตัวเลยพี่ไกด์
ด้วย
ที่มาแล้วน้อง
บ้านมาร์คหนึ่งอะดาวอยู่พี่เดี๋ยวมันต้องไปชุบกัน พี่เล่นก่อนนะผมดาวแค่หนึ่งพี่ฆ่ามาเสร็จค่อยมาชุบผมเลย
มาชุบละ เอาไปชุบไปเดียวอ่ะมันมาชุบมันไงเจ
พี่วิ่งขึ้นมาพี่จะโดนเป็นรูดนะพี่ผมอยู่ข้างหลังอะ
อันหนึ่งไอ้โบ โอ้
บ้านโง่เหรอพี่
ไม่บ้านหน้าเราเลยบอกบ้านหน้ามึงเลย mark สองกับ
อ๋อโอเค
mark หนึ่งอะ mark สองกับ mark หนึ่ง
เจอแล้วชั้นสองตัวหนึ่งอ่ะบ้านมาสองอ่ะ
mark หนึ่งชุบก็เสร็จแล้วนะพี่ไกด์น่ามีสี่ตัวว่ะตีนี้
มันออกซ้ายตัวหนึ่งนะเว้ย
โอ้โหยัดแม่เจ็บสัตว์
แป๊บนึง กูต้อง ผมไงวะ
แอบอยู่ค่ะ
เจมมึงไปชุบได้ป่ะเจมพี่ล็อก
อ่านก่อน
ไม่ได้พี่ติดมันอยู่บ้านข้างๆไอ้โบเลย
ตอนมันผ่าน มึงวิ่งให้พี่มึงวิ่งให้พี่
ผม รอยิงให้อ่ะผมรอยิงให้ได้ถ้ามันจะไปซ้ำอ่ะ
วันนึงกูชุบไปเฮียเจก่อนนะ
มาละมาละ
เอ้ยมันไปหลังบ้านสองตัวเลย ไอ้โบหลบได้อยู่พี่ไกด์
ตอบได้ฮะ
หลบอยู่หลบอยู่ผมข้ามมานอกบ้านละ
ไอ้เจมมึงเล่นมึงลองไว้ก่อนเดี๋ยวพี่เดินเอง
เจ็บมากตัวหนึ่ง
น็อก
สวย
พี่เดินให้พี่เดินให้ มาซ้ายเจ็บมากเจยิงเจ ไม่สองตัวนะกูสองตัว
ไกด์ผมเนไปหลังบ้าน
เดี๋ยวผมชุบให้พี่ไกด์วิ่งมา เฮ้ยพี่ไกด์ลงบันไดเลย
ไป เออ
เฮ้ยบ้านนี้ตัวหนึ่งชั้นสอง
เอ
หมดแล้วหมดแล้ว
กูเนี่ยใครยิงกู
อ
หมดแล้วหมดแล้วพี่หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยกู ไงไม่รู้ไอ้เหี้ยชอบแบบนี้ไอ้เหี้ย มันจะไม่ชินว่ะ
แม่ ดีนะไอ้เหี้ยคานออกมานอกบ้านก่อนไอ้สัตว์ โอ้ไม่งั้นแห้ง
ตอนนี้เหมือนกูเปลี่ยนทุกอย่างแล้วแบบอารมณ์แบบ
เปลี่ยนปืน ปุ่มเปลี่ยนปืนคือปุ่มอะไรอะครับปุ่มเปลี่ยนปืน ไม่รู้อะคือปุ่มอะไรวะ
เหี้ยเจมกูเกือบตายกูไปเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองอ่ะ แล้วกูไปถอด scope AK แต่กูไม่ได้ถอด scope AK เกือบแตก
ยาน้ำป่ะพี่ไก่
มี
ตอนนะครับ
เฮ้ยพี่ไก่คน พี่ไก่โอ้โห
ตัวนึงอยู่ไหน
มันอยู่หลังบ้านพี่ไก่เมื่อกี้พี่ต้องจอดเพื่อนตายเนี่ย
โอ้ยยิงกูไหมเอ้า
นิโคโรบิน
นี่ไงวันพีซไหมล่ะพี่ไก่
มันเกม มันเกมยิงกัน ให้ผมว่านั่งใส่ชุบไง แล้วคือกูตายคนเดียวไง แค่นั้นแหละ
วันพีซไหมล่ะพี่ไก่นิโคโรบินน่ะ
อิริเกโวคือเมโร
บอกเลยว่า
เฮ้ยน้องๆพี่ขอโทษ โอเคบอกมาสนิทกูมันไม่ได้โกรธกูหรอก
หมวกสามพี่ไกด์หมวกสาม
เอาเลยเอาเลยมึงใส่ระดับเนี่ยมึงเอาเลย
ผมมีแล้ว สองอันแล้วเนี่ยผมว่า
เฮ้ยโอ้โหอย่างนี้แน่ไอ้บอกเอาป่ะ ไอ้บอกตายแล้วนี่หว่า บอกพี่ขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจจริงๆกูจะแกล้งมึงทำไมวะมึงก็รู้อยู่ว่ากูไม่ค่อยแกล้งน้อง ไอ้เคี้ยมันเป็นจังหวะแบบลัคกี้
ผมนึกว่าพี่จะจอดพี่ไกด์ผมโดดรถลงมาดาวเลย
ชอบเลยว่ะ ไอ้บอ
เฮ้ยมีคนอยู่กับผม
อ้าวไอ้เหี้ย ไอ้เจ๊ ไอ้จับ
ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เอ้ย ไอเฮียมันอยู่หลังรถอ่ะ โอ้โหโคตรมึน
เฮ้ยไอ้โบมันจะไอ้โบมันจะโกรธกูว่าไม่น่าโกรธหรอกมั้ง ไอ้โบ
ไม่น่าเหลือพี่ <laughs> เออคือพี่ชนเสร็จพี่ไม่จอดด้วยนะพี่ขับยาว
<laughs>
ที่พี่จอดลงมาสู้เมื่อกี้ผมรอดนะพี่ไก่
ไม่เป็นไรหรอก
เอาผมไปด้วย
กูว่ากูไม่ไปกับพี่ไก่ดีกว่าไหวเฮียกูไปเอารถกูดีกว่า
เออ
อะไรวะ
ตมมีคนนะเว้ยพี่ไก่
เงียบเงียบเลย
กูไม่ไปกับพี่ไก่ละอันตรายเฮีย
อะไรวะ มึงว่าเงียบเลยวะ
กูไปด้วยดิไอเจ
มาดิมากูดิ
อะไรวะไอ้เหี้ยเอ้ยพวกมึงแม่ง เซ็งว่ะ
ไม่ไปด้วยแล้วเฮียไม่ปลอดภัย
เมื่อกี้ชนสองเลยนะเว้ย
โอ้โหพี่ชนสองเพื่อนหายเลยพี่เมื่อกี้
แล้วพวกมึงน็อกก็ไม่น็อกนะเว้ย
ผมน็อก
ไอ้เว้ย
น้องรออะไรอ่ะพี่
แต่พวกมึงรอดไหมไม่รอดไอ้พวกมึงก็รอดนี่เห็นปะ
ใช่สวยสวยสวยพี่สวย
ตอมอมันไม่รู้หรอกไอ้เจมว่าเราดับเครื่องมา
เออแต่กูรู้สึกเหมือนมันได้ยินเสียงมันยิงกันแต่ไม่รู้ว่ามีเปล่าเหมือนไม่มีเลยวะ
แต่กูรู้สึกว่ามันมองหน้าเราอะเมื่อกี้
ไหนวะกูมองไม่เห็น
ชั้นสองอะ เฮ้ยไปขับเครื่องบิน
ไม่มี
เฮ้ยขับเรือไอ้เจมมีคนขับเรือ
อยู่ไหนเรือ
มันโดดน้ำอ่ะพี่ไกด์ ออกมาตาย ตมมีไอ้เจมถ้าพวกที่ขับเรือ
ให้ห้องน้ำมีเจม
ใช่พี่ผมดูแล้วข้างบนก็มีพี่ไกด์ ตรง mark สามผมอะ
ห้องน้ำน็อกเจม
พี่ไกด์เดี๋ยว mark สามผมก็มีผมไปไม่ได้
ห้องน้ำ เรา
เฮ้ยผมเห็นห้องน้ำผมซ้ำให้ได้พี่ไกด์ เฮ้ยผมยิงได้เลยแป๊บนึงนะพี่ ต้องซ้ำไว้เฮีย พี่ซ้ำได้แล้วปะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวใครมันมาจอดเล่นตรงนี้วะ
ทำไม่ได้อะเจซ้ายพี่ไหนอะ
โหมันสโมกว่ะ
พี่เดินชิดกัน ไอ้เจมไอ้เจมมึงเอามาสายพี่เดี๋ยวพี่เอาห้องน้ำโอเค
เฮ้ยมันดาวมันดาวพี่มันดาว ห้องน้ำมันดาวแล้วพี่มันมีสองตัวป่ะผมยิงดาวอีกตัวนึง
วงนี้เจ็บมากไอ้เจฝั่งตรงข้ามไกลๆเลย
โอเคพี่เห็นละ
ห้องน้ำดาวอะไรไงไอ้เจ
ดาวแล้วพี่ดาวแล้ว โอ้เหมือนเพื่อนมันเล่นอยู่ริมอีกฝั่งหนึ่งอ่ะพี่ไกด์ของห้องน้ำอะฝั่งตรงข้ามห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ยบนหัวมึงไอ้เจม บนหัวเจมมีนะไอ้หน้าเจมมีนะ
บนหัวใครใช่ผมดูแล้ว
เนี่ย มึงทิ้งกูเลยมึงทิ้งกูเลยเด็กมันหันมาหากูอยู่
แป๊บนึงพี่ผมติดตรงนี้อ่ะไหน
โอเคโอเค เอาเดี๋ยวกูปล่อย สองตัวเลย
เหี้ยอะไรตัวสโมกวิ่งมาหากูแล้วปะเนี่ย
เจมมึงเอาฝั่งนั้นให้พี่ได้ป่ะเดี๋ยวพี่เอา
ได้ได้ได้มันยังไม่มาเลยพี่มันเล่นนอกวงกับฝั่งนู้นอ่ะ
มันยิงใครวะ
ห้องน้ำมันชุบกันเมื่อไหร่พี่ไกด์ผมยิงดาวไว้หนึ่งยังไม่ได้คิวเลย มันอาจจะคลานไปฝั่งนู้นให้เพื่อนชุบแล้วอะห้องน้ำอะ
เจมมึงยิงฟรีเจม มันวิ่งไปหามึงหมดเลยเจม อ๋อกูเจอแล้วไอ้ตัวเดียวตัวเดียวกูเจอแล้ว คุณภาพ ว่ายน้ำละเจม
ไอ้สัตว์
มันดาวพี่ไกด์
เออกูเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนไอ้เหี้ยตรงนี้มีตรงนี้มีมาสองมี
อุ้ย
เฮียมันจ่อมเฮียมัน
เหี้ยลูกหมาตกน้ำลูกหมาตกน้ำตายแน่มึงไอ้เหี้ย
จ่อม ผมว่าห้องน้ำมันคลานไปให้เพื่อนชุบแล้วเมื่อกี้
หน้ากูมีอีก
ผมตกปลาแบบ
เอ้าไอ้เหี้ยในห้องน้ำกูยัง
นี่ไง
เตีย
อ๋อ
มันชุบแล้วพี่ที่ผมบอกอะ
เวรกรรม ตามทันกันในวันนี้
มันตายไอ้ตัวขวาตายเจมันจะมาซ้ำกู
โอ้เห็นแล้วไอ้เจมส์ช่วยได้ปะ
มาละได้เลยได้เลย
ไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นไม่มีใครเห็นสักคน
โอ
โอ้้ยเหี้ยสะบักแตก
กูขอค่ายให้นี่ก่อนนะนานแล้วไป
เจ็บมาก
เจตรงมึงมีสองตัวด้วยเจมระวังนะ
เหลือตัวเดียวแล้วพี่
ไง สวยไอ้ตรงหินโคตรซากเลยเหี้ยโดนระดับไปไม่มีเกาะแล้ว ตาย
อ๋อตัวในน้ำนี่
มันคือที่เดียวกัน
อันนี้ตัวในน้ำพี่ไกด์
ตายแล้วเจ
แห้งสัตว์
มันคือที่เดียวกันไว้ที่พี่บอกอ่ะมันคือที่เดียวกันเว้ยเจที่พี่ยิงไว้อ่ะ
ที่เดียวกันที่เดียวกัน
เอาเหรอ
เออ
โอเคเฮียเจมส์ต้นไม้หน้ากูเลย
เจอแล้ว
มาทำเฮียอะไรคนเดียวเนี่ย
มันวิ่งมาจากไหนวะน่ะ
ก็ไม่รู้
เพื่อนมันล่ะ
มึงโรนวิ่งมาจากทางนี้นะเว้ยไอเจ
กี้ผมกระโดดเกือบหายเฮีย
<laughs> เกาะสารด้วยชีวิต
สะดุ้งเลย
ไอเจพี่ขอเห็นแบบ AW Big Scope ได้ป่ะ
ไม่ได้หรอกผมทำไม่ได้ จบป่ะ
จบละ ไม่บ้าจี้หน่อย
<laughs> ไม่
ยิงแบบไวๆได้ปะ
ไปไว
เออ
เนี่ยไวยัง
อะไรวะขวยไม่หนุกเลย
<laughs>
วันนี้มีซ้อมไหมครับมีซ้อมห้องไอเพียครับผมใช่ปะ
ไม่ใช่
เกมมันยิงกันอยู่บนแถวจอร์ดเลย โอ้รถกูแม่งโคตรกากเลยไอ้สัส
เออ กูอยากรู้แค่ว่าเพื่อนไอ้เฮียเนี่ยอยู่ไหน กูว่ากูน่าจะโดนฉก เฮ้ยกูเจอตัวหนึ่งไอ้เจมส์มากู
แป๊บนึงเดี๋ยวกูขับรถ
ข้างบนนู่นเลยข้างบนหัวมึงอะเสื้อแดง
ขอแบบนัดเดียวเข้าน็อกเลยได้ปะ
ไม่ได้หรอก
มันหากูอยู่ใช่ปะ
ไม่มันหาทางอื่นมันเล็งทางอื่นไม่ได้หันมา
เอางี้ดีกว่าถ้ามึงยิงน็อกได้กูให้มึงตัว10 บาทแบบนัดเดียวเลย
ไอ้เหี้ยรถลุงแม่งชอบไหลอย่างไว้อะ
นัดเดียว
ขอแบบไม่นิ่งนะเกียร์เอา100เลยตัว100ไป เรียบร้อยแตก
อ้าว เนี่ยเพื่อนมันแน่เลยกูว่า เอาแบบ quick scope ด้วยฮะพี่ไกด์บอกเลยว่าจัดไป
มีเมาส์เทค
เออเฮ้ยซ้ายมือไม่ใช่นี่หว่า
ราคาถูกแนะนำไหมครับเข้าไปที่เพจมิดเลยครับ
โอ้โอเคดุ้งเลย
มี ใจนั่นเลย เข้าไปที่เพจมิดเลยครับ
50 ดาวจะเฉาก๊วยหน้าหมีด้วยนะครับผม ขอบคุณ50 ดาวนะคะ นี่มันเขาไอ้เหี้ยเขาไอ้เหี้ยนี่แม่งรับยากเหี้ยเนี่ย
โอ้โหข่าวอะไรวะเนี่ยไอ้เจมส์มีรถขับอ้อมไปทางนู้น
ไอ้หน้ากูเต็มเลย
มีเกาะสามได้
เฮ้ยต้องมาข้างล่าง
เป็นแม่ชิบหายแล้วเจ๊คันถอยหลังมาคันถอยหลังมา
ปาแฟด
ไอ้เจมส์ทำเหี้ยอะไร
ไอ้เจมึงจะปาแฟดใส่ใครวะ
กดผิดกดผิด
ไอ้สัตว์
ไอ้เดิน2ตัว ถ้าเกิดว่าจะได้200ถ้าได้
สักพักแม่งระเบิดลอยมาตูม
ไหนขอดูหน่อยครับเจ Jayers
แต่เมื่อกี้กูเห็นตัวหนึ่งเว้ยเจมส์ที่ขับไปอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ลงบ้านหรอกใช่ไหม อยู่ไหนวะ
หายตัวนึงใช่ไหม
เอ้ามันตายวงโอเคเหลือตัวเดียวแล้วไอ้เหี้ย
เอาวะ
<laughs> บอกเลยนะ ไอ้เจมส์กูขอตัวเนี้ยกูขอ กูเหลือ 8 นัดอยู่ข้างหน้ากู
อยู่ไหน
กูขอเถอะไอ้สัตว์มันทำให้กูดูแย่ ไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ย
ไอ้ปืนมันลงไปข้างล่างปืนมันลงไปข้างล่างเห็นปะ ไอ้ขวา
ครับขอบคุณครับดาว10 ดวงครับว้า ก็ไม่
มึงเอาได้ใช่ไหมกูจะไม่ยิงนะ
ได้อยู่ เมื่อไหร่อย่ายัดแมม
ไอ้เหี้ยเอ้ยปืนกระโปงไอ้เจมส์ขออีกแม็กนึงไอ้เจมส์
มันเหลือ4 นัดเหลือ4 นัดเจมเหลือ4 นัด
ไอ้เจมส์กูขออีกแม็กนึง
มันเดินหากูแล้ว
มันยังไม่เดินนี่
เดินแล้ว
ยางก้อนหินก้อนหินก้อนหินเจมก้อนหินอยู่ก้อนหินอยู่
ยังอยู่ก้อนหินอยู่
โอเคถ้ามันเดินมากูต้องยิงนะไอ้สัตว์
เออ ไอ้สัตว์เอ้ยนัดสุดท้าย
ไอ้เจ๊
กูใส่ red dot ก่อน
ไปขายซ้าย
ไอ้ตายตายตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ร้อย
ปืนกระโปงไม่เล่นแล้ว
ครับสวัสดีครับ
พี่ให้ผมมาทำบ้าอะไรเนี่ยพี่ไก่ไม่จะยิงยังไงให้โดดไว้
Have you heard the new song from More Plastic? Well, here goes.